สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับทูนะครับที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์อีกเช่นเคยนะครับ ซูบารุครับ XV นะครับ ปี สองพันสิบห้า เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เบนซินนะครับ เครื่องยนต์บ็อกเซอร์นะครับ ก็ตามสไตล์ของซูบารุอยู่แล้วนะครับ ราคาป้ายแดงนะครับ ตอนออกมาอยู่ประมาณล้านสามห้านะครับล้านสามนะครับ โดยประมาณนะครับผม วันนี้ทูมาขายในราคาเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ประหยัดไปเกือบ แปดแสน ได้นะครับ คุณได้รถสมรรถนะที่แบบว่าคุ้มค่าคุ้มราคาซูบารุนะครับ จุดเด่นของเขาเลยคือเรื่องช่วงล่างนะครับ ตอนออกป้ายแดงมาหลาย ๆ คนขนานนามเพราะว่ารถล้านสามแต่ช่วงล่าง สาม ล้านนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ ช่วงล่างของซูบารุค่อนข้างเป็นช่วงล่างที่หนึบ จับถนนดีนะครับ แล้วก็มีความนุ่มนะครับ บวกกับเป็นตัว Auto Four ด้วย Auto Four Wheel นะครับ ก็คือสตาร์ทรถปุ๊บ ระบบทำงานนะครับผมขับเคลื่อนด้วย Auto Four Wheel นะครับ ด้านหน้าเป็นรังผึ้งนะครับผม ด้านหน้ามีรังผึ้งนะครับ มีขี้ปลาฉลามมาด้วยนะครับ ในส่วนของกระจังหน้านะครับ โลโก้ซูบารุชัดเจนครับ โลโก้ซูบารุชัดเจนนะครับ ไฟตัดหมอกมีครับ ไฟหน้าของเขาก็ยังใช้เป็นไฮโดรเจนนะครับ ตรงนี้เพราะว่าเขาคำนึงถึงเวลาสถานการณ์ฝนตกหิมะตกนะครับในต่างประเทศนะครับ ไฟลักษณะนี้จะสามารถส่องผ่านนะครับ ได้ดีกว่าเป็น SUV แท้นะครับ ไม่ใช่ พี พี วี นะ มันจะเป็นรถที่ขับง่ายครับ ช่วงรถมันจะสั้นนะครับ และช่วงล่างจะนิ่มกว่าตัวพวกรถที่เป็น พี พี วี นะครับ แม็กของเขานะครับ อันนี้เป็นแม็กเดิม standard นะครับ ไม่ใช่แม็กแต่งนะ แต่คุณดูหน้าตาของเขาเขาให้ดีไซน์มาเหมือนแม็กแต่งเลยนะครับ เล่นแม็กเป็น two-tone นะครับ เป็นสีดำสลับกับสี silver นะครับ ขนาดของยางครับคันนี้รัดมาที่ยาง สองสองห้า นะครับ แก้ม ห้าสิบห้า ขอบ สิบเจ็ด ครับ ขนาดยางไซส์เดิม standard ของเขานะครับ เจ้าของก็มีการเปลี่ยนยางนะครับ ใส่ยางโยโกฮาม่านะครับ คิ้วข้างครับ ตรงนี้เขาจะให้มาลักษณะในคล้ายๆของไดคาร์บอนนะครับ ความเป็นไฟเบอร์นะครับ มันจะไม่ได้เป็นมันวาวนะ เป็นดำด้านๆครับ แต่จะมีเนื้อผิวของตัวนี้จะมีความตะปุ่มตะป่ำนะครับ เป็นลักษณะหยาบๆ คล้ายๆไดคาร์บอนพอเป็นรถปีสี่ขึ้นมานะครับ ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านกระจกมองข้างนะครับ หูกระจกจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัวคันนี้เป็นสี silver นะครับ หรือสีเงินนะครับ มีประกายมุกเล็กน้อยนะครับเวลาโดนแสงจะเห็นค่อนข้างชัด คือสามารถใส่ของใส่สัมภาระด้านบนได้นะครับ ก็เหมาะกับการไปเที่ยวนะครับผม หรือต่างชาติเนี่ยเขาจะสังเกตว่าเขาจะใส่ surf ไปรถกิจกรรมนะครับ กิจกรรมในครอบครัวก็ดีขับใช้ในเมืองก็ดีนะ ตัวนี้เพราะค่อนข้างนิ่มนะครับ ออกต่างจังหวัดกิจกรรม Adventure Extreme เนี่ยบอกเลยแนะนำเลยเหมาะสมมากๆนะครับ ด้วยสรีระรถนะครับ แล้วก็ rack หลังคา aerodynamic นะครับ ความคมของความเว้าของ body นะครับ ก็ให้ detail มาค่อนข้างสวยงามนะครับ ในลักษณะของ body ด้านนอกนะครับ ไฟก็เป็นตามสไตล์ของตัว XV นะครับ ก็จะไม่ได้โฉบเฉี่ยวเป็นไฟแนวยาวนะครับ แต่จะให้ลักษณะกระทัดรัดนะครับ ด้านหลังสุดเลยนะครับ เซ็นเซอร์หลังมี สี่ จุดนะครับ เซ็นเซอร์กลางแยก สอง ฝั่งนะครับ ซ้ายขวาชัดเจนนะครับ หูเกี่ยวมีครับ มาดีไซน์ของเขาขนาดเป็นรถ SUV นะ ก็ยังมีความอมสปอร์ตหน่อยๆนะครับ ตัวนี้ที่ทูบอกว่าคล้ายๆไดคาร์บอนนะครับเขาให้มาทุกจุดเหมือนกันนะครับ ลักษณะเหมือนมี diffuser แต่งอีกชุดหนึ่งนะครับครอบตรงนี้แล้วมีทับทิมแดงตรงกลางนะครับ ตรงนี้จะได้อารมณ์สปอร์ตไปเต็มๆเลยนะครับสำหรับรถ SUV คันนี้นะครับ มันไม่ได้ดูบึกบึน ดูแข็งแรงไปซะทุกจุดนะครับ บางจุดเขาให้อารมณ์สปอร์ตเข้ามานะครับ ก็เสริมความโฉบเฉี่ยวของตัวรถนะครับ เก๋งหลังครับ ใหญ่เลยครับ บอกเลยเห็นไหม อ่ามาดูที่ส่วนของยางอะไหล่ก่อนนะครับ ก็อุปกรณ์อยู่ครบนะครับบล็อกของช่องวางอะไหล่เขาก็มีมาให้นะครับแล้วแต่คุณจะไปใช้เองเจ้าของเขาก็ใส่พรมกระดุมมาแล้วนะครับกันริ้วรอยกันอะไรไปนะครับ ตรงนี้แล้วก็มีม่านบังในส่วนนี้นะครับ ตรงนี้สามารถเอาออกเอาออกได้นะครับ พื้นที่การใช้งานนะครับทูเคยเห็นในคลิปนะครับ ที่เขาเอาไปใช้งานจริง ๆนะครับ สามารถใส่ถุงก๊อฟนะครับ วางแนวนอนได้เลย ไฟส่องสว่างจะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ เผื่อคุณผู้หญิงเนาะเพราะรถรถตัวนี้การตลาดเขาเนี่ยตั้งใจนะครับ ตั้งใจเพื่อที่จะให้คุณผู้หญิง ได้ใช้รถประเภท SUV แต่ที่ขนาดเล็กนะครับ มันเป็นรถที่ขนาดขับง่ายนะครับ ทัศนวิสัยดีนะครับผมและรายละเอียดตัวรถ body และช่วงล่าง เน้นย้ำว่าช่วงล่างเนี่ย ดีมากๆนะครับ ผมไม่ต้องมาตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ แล้วก็ตัวการผลิตของตัวรถเขาจะเสริม body ค่อนข้างแข็งแกร่งแข็งแรงเห็นไหมลักษณะการทำอันนี้คือจากเดิม standard จากทางไลน์ผลิตเขาเลยนะ ค่อนข้างดีนะ ผมมองว่าคุณได้ทั้งความแข็งแรงนะครับ ความแข็งแรงในส่วนของ body นะครับ เครื่องยนต์เป็นเบนซินนะครับ ก็สตาร์ทปุ๊บมันก็จะไม่ค่อยหนวกหู มาดูในส่วนของ detail ด้านในครับ แผงประตูด้านข้างนะครับ จะเป็น soft touch นะครับ จะเป็น soft touch นะครับ คุณกดไปจะมีการให้ตัวมีความยืดหยุ่นนะครับ เท้าแขนอะไรอย่างนี้ คุณจะรู้สึกไม่ปวดนะครับ ไม่ปวด มาในส่วนของคอนโซลกลางครับ ด้านนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็น soft touch เหมือนกันนะ มีการให้ตัวนะครับ ก็ พูดง่ายคือเป็นหนังนะครับนะ เป็นหนังสีดำนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ไฟเบอร์ฉีดนะครับ เป็นหนังอีกหนึ่งชั้นมาหุ้มมารองตรงนี้นะครับ หน้าจอแสดงผลของเขานะครับ ตรงนี้ก็ก็จะแสดงถึงอุณหภูมินะครับ ด้านนอกตัวรถอัตราน้ำมันนะครับ แล้วก็เวลานะครับ เครื่องเสียงของเขาก็จะให้ได้แบรนด์ Kenwood นะครับ ก็เป็น touch screen นะครับ ใช้งานง่ายเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ เห็นไหม navi นะครับ เมนูก็จะเป็นภาษาไทยใช้ง่ายนะครับ มาถึงพวงมาลัยครับ พวงมาลัยก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมค่อนข้างมองว่าแจ๋วนะในตัว paddle shift ของเขาเนี่ยจะมีความสปอร์ตนะครับ จะมีความโฉบเฉี่ยวมากกว่า paddle shift รถทั่วไป ตรงนี้ก็มีช่องสล็อตนะครับ สามารถใส่โทรศัพท์ได้นะครับ ด้านในก็มีอะแดปเตอร์นะครับ สามารถชาร์จแบตได้นะครับ ตรงนี้เป็นเกียร์ออโต้หก speed นะครับกำลังอัดดีมากมากับ แรงม้า ร้อยห้าสิบ แรงม้านะถูกที่ทูเกริ่นมาตอนต้นว่า มันมันเพียงพอนะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะครับในทุกตำแหน่งที่นั่งเลยนะครับ เบาะคู่หน้าก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะ manual นะครับ ตรงนี้ยังเป็นเบาะ manual ไม่ใช่เบาะไฟฟ้านะครับ ดีไซน์เขาจะเป็นเรียบๆแบบนี้ครับ ทุกอย่างจะเป็นคอนโซลดำดู standard ไปหมดนะครับ แต่พวกสล็อตช่องใส่ของเก็บของเนี่ยคือมีนะครับ ไม่ใช่ไม่มีมีครับ แล้วมีมาเยอะด้วยนะ เบาะของเขานะครับ ก็จะไม่ได้มีนวมหลายชั้นหลายช่องเยอะนะครับ จะเป็นนวมสองตอนง่าย ๆ แบบนี้ แต่ให้ฐานหลังของเบาะค่อนข้างใหญ่นะครับ ถือว่าลักษณะการนั่งสบายนะครับ ปีกข้างจะไม่ได้ซับอะไรเราเยอะเพราะเขาไม่ได้ให้มาเยอะนะครับ ผมสูงร้อยสิบห้าผมยังไม่ชนเลยนะ ก็ถือว่าโอเคครับแล้วพื้นที่ด้านบนนะครับ เหลือระยะห่างจากด้านฝ้าด้านบนของ body นะครับ แล้วก็หัวผมนะ ก็ยังมีความห่างพอสมควรนะครับ เกิดการกระเด้งกระแทกตรงนี้หัวไม่ชนแน่นอน ก็จะมีนี่ครับวางแก้วนะครับ ใส่ได้ สอง แก้วนะครับ พับเก็บได้ในท่านี้นะครับ ในส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมนั่งด้านกลางให้ดู ด้านกลางนะครับ นั่งไปแล้วอาจจะดูเอ้ยไม่อึดอัดว่า ตอนแรกผมคิดว่าอึดอัดนะพอมานั่งแล้วไม่อึดอัด อ่า นะครับ ภายใต้เครื่องยนต์นะครับ ห้องเครื่องก็ค่อนข้างใสสะอาดอยู่นะครับ โช้คไม่เคยถอดครับนะ mark จุดโช้คยังอยู่เลย สวยงามครับ เพจอยู่ฝั่งซ้ายนะครับซูบารุเพจจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ เพจรถเนาะ คันนี้นะครับ Subaru XV นะครับ เครื่องยนต์ สองพัน เบนซินนะครับ เป็นเครื่องบ็อกเซอร์สูบนอนนะครับ เป็นรถ SUV ที่ราคาจับต้องได้ ผมแนะนำเลยเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมตั้งใจอยากจะ present นะครับ ให้คนที่ซื้อไปเนี่ย ว่ามันเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะครับ กับราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คุณได้รถสมรรถนะ ช่วงล่าง สาม ล้านนะครับ อันนี้ผมไม่ได้โม้นะ ลองไปหาข้อมูลกันได้นะครับ ใช้เงินออกรถเท่าไหร่อ่ามาคุยกันในประเด็นนี้นะครับ มีคนถามมานะครับ คันนี้นะครับ ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะครับ ใน สอง ปีที่ผ่านมานะครับ ใช้เงินออกรถมันได้ถึงฟรีดาวน์นะครับ คันนี้มันได้ถึงฟรีดาวน์เลยนะ ได้ถึงฟรีดาวน์เลยนะครับ ผ่อนได้สูงสุด แปดสิบสี่ งวดนะครับ ผ่อนได้สูงสุด แปดสิบสี่ งวด แต่บางคนอาจจะอยากกระชับนะครับ ผ่อนสักสี่ปีกำลังสวยๆเนี่ย ก็แจ้งมาได้เดี๋ยวทูทำรายละเอียดให้นะครับ คันนี้ผ่อน ห้า ปีนะ อยู่ปีเดือนละประมาณ เก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนไม่ถึง หมื่น บาทนะ รถ SUV คันนี้นะ วันนี้ทูต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ